สวัสดีครับ อยู่กับหกล้อดั้ม Green ครับ โอ้ ดันโคลนครับ M5 702 ครับ 57 แรง <laughs> เดี๋ยวมาดูเจ้าฟูโซ่คันนี้ครับ จะมาได้ไหม ความแรงเกินพิกัดอยู่แล้วครับ หมอตาลดัมซิ่ง ลื่นๆ อย่างเงี้ย มีเฮ วิ่งสามคันครับ รถบริษัทหนึ่งคัน แล้วก็รถร่วมสองคัน หมอตาลมาร่วมด้วยหนึ่งคัน ไปละ เนี่ยจะลื่นอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> เออ ไม่ได้ ไม่ได้ มาเลย เอ๊ะ มันมีแต่ก้อน นู่นแหละ ไปนู่นแหละ <laughs> เออ นี่แหละ เขาบอกว่าคันนี้มันแรงเนาะ เออ เอามา เอามา ตอนออกเดี๋ยวดันตูดให้ เขาชอบอะไรที่ท้าทายครับคนนี้ เถ้าแก่ให้เทตรงนี้แหละ เขาไม่เทครับ เขาบอกว่ามีแต่ก้อน ก้อนใหญ่ๆ จัดไปครับ เจ้าฟูโซ่ ออกตัวเกือบยกล้อ บอกว่าถ้าไม่ไหวก็เทตรงนี้แหละ ถอยมา เดี๋ยวมาดูครับว่าจะพ้นขีดอันตรายไหม <laughs> เปิดกระจกแล้วครับ เหยียบเต็มที่นะ โอ้ เขาบอก เออ จริงๆ ด้วยอ่ะ โอ้ย เรียบร้อย เฮ้ย โอ้ย ได้เว้ย โอ้ แน่นอนเลยว่ะ โอ้ แน่นอน แน่นอน แต่ตอนออกอะ <laughs> เออ ใช้ได้ ใช้ได้ พอ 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 <laughs> โอ้ สุดยอด สุดยอด โอ้ แน่นอนแต่ว่า แน่นอน แน่นอน ไม่ลื่นเลยอ่ะ โอ้ ไปได้เฉยอ่ะ โอ้ ปู้เลยอ่ะ